สวัสดีครับพี่น้องป้องไฟ ซื้อซื้อมันไหนยืนซื้อ
มาครับค่ำวันนี้ครับผม ดูผอปุ้ยปล่อยว่าว ว่าวอะไรก็ไม่รู้ครับตัวโคตรใหญ่ ใจเย็นใจเย็น อย่าเฝ้า
เป็นน้ำโม่ระวังงัวน้ำมา
เอาว่าวว่าวว่าวยังนี่ผอปุ้ย
บ่รู้
<laughs> โอ้
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไร
จักว่าวหยังครับตัวเก
ทำตามใจ เออ
โอ้ ไป
เอาสนุกกับ
เอาจะดูบ่ได้เอาลงไป
มันคือหมุนอยู่
ไปแล้วครับเอาวนวนวน หมุนแล้วครับดวงไงมันดวงไง เอาไหมเอาไหมเอาลงไหมเอาลงไหม
เดี๋ยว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 
อย่าเป้าอย่าเป้า แม่มสักต้นเกษตรดังตั้มมาหนึ่งโอ้ถือว่าว่าวดวงนี้สิ่งเติบครับ สิ่งเติบ เหรียญน้ำตกน้ำครับ <laughs> ตกน้ำน้อยหนึ่ง สนูมันเสียจังหวะหมุนไหม โอ้ส่งวาวนี่สุดยอด ต้องบอกว่าว่าวตัวนี้ไม่มีชื่อครับผมไม่มีชื่อ แล้วแต่พี่น้องจะเรียกเลยว่าว่าวอะไร ทรงมันเหมือนอะไรก็เรียกกันนั้นนะครับ ประมาณสามเมตรกว่าบ่เนี่ยพอปุ้ย
สามเมตรเต็มครับ ปีกสามเมตรเต็ม ปีกล่างกับปีกบนพอๆกันเด้อ ปีกล่างสองเมตรเก้าสิบปีกบนสามเมตรสิบ
อ๋อ
ผมดัดให้ให้ปีกมันงอ
เออ
มันเป็นคือไอ้ ปีกนกอินทรี
สนูใบบักไง เงี้ยสนูอะ ใบไงครับ ไว้บ่ไว้ดิพอปุ้ย
บัวยัง
อ๋ออย่างใบไง
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งแรกๆวานไหว อ๋อสนูพลาสติกครับพี่น้องพลาสติกใบใหญ่ ใบประมาณยี่สิบกว่ามิล
วันนี้สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละ เดี๋ยวไป
อ่ะ ได้จวดแท้ได้เบิ้งแท้บ้าเนี่ยออกมาถึงจังหวะพอดี
มาแล้วครับตัวจี๊ดตัวจี๊ดมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องไฟ ซื้อซื้อมาไหนยืนซื้อ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ถอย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  ถอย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 
เอาหมุนหมุนหมุน
พี่น้องเออไป
ไป
โอ้ยนักสติบัติ
ควงควง
ปล่อยปล่อยปล่อย
ถอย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  ถอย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 
ไป
มาลูกพี่มา สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้สนูนี่เสียงสนั่นหวั่นไหวครับเมื่อกี้
มาตัวจี๊ดมาแล้ว
เสียงสถานเลยอ่ะว่าวเซียนเคน เซียนเคนเข้ามากับเพื่อนเอาตัวจี๊ด
พระเอกใหญ่เปลี่ยนดั้งอยู่ดั้งหักไปแล้ว
ปัดก็เชื่อ
สวัสดีครับ พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ขึ้นบ่ขึ้น ว่าวโบราณคือผมบอก แตะก้อนนั่นนะครับ ตะกี้บ่มีดอกพวกผาลมผากันฝนมีแต่ผู้เฒ่าเขาเพิ่นไฟจังซี่ล่ะ มีสมัยนี้แหละครับมาดัดแปลงมาเบิ่งครับไปเลยจวด
เออจวด
ถือกับเขาไว้เนี่ย
จับเขาที อย่ายังเหยียบกล้องได้ต้องกล้องตรงนึงตั้งยนแท่น
เห็นอยู่ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
รู้สึกนะความรู้สึกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ว่าวในค่ายที่ทำทำเขาอันนี้กันเยอะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่
เขาสามเหลี่ยมเหรอ
เออใช่
มันปรับง่ายไงมันเขาเดี่ยวมัน
มันยังไง
ปีกมันต้องเท่ากันจริงๆมาผ้าวเบืองวาวอีปางเช่นเคียน นาทีส่งให้ลุงเคนได้ปะ
เดี๋ยวลุงเคนก็ว่าว่าวไม่ขึ้นอีก ถ้ามันไม่ขึ้นเดี๋ยว ก็จะว่าทีสูงเลยนะ
เอาเราส่งกันสองคนเลยนาทีหมุนสนูนะ เดี๋ยวลุงจะเป็นคนซัด
ขาเบาหน่อย
เอาส
ผมส่งให้มากัน
สนูหมุนเองอยู่ ไป ให้ผอปุ้ยเป็นคนส่งครับผม ว่าวอีปางเซียนเคน
บ่เทือกบ่เทือก
มันเขียนคำนี้ถึงสนุกมัน
เออ
ไป เขาสนุกไว้ซ้ำมันอยู่สำคัญ
ไปแล้วว่าวเซียนเคนไปแล้วอีปาง
เชียนเนมมาแล้ว
เอาครับว่าวเซียนเคนครับ
พี่พี่ โคตรไอ้
กำลังหย่อนว่าวอยู่ครับเซียนเคน สายก่อกวนครับ ก่อกวนว่าวชาวบ้านเขา ว่าวเซียนเคนเนี่ย
เขาจะเห็นว่าเซเวอร์จีน กำลังเก็บติด
อะ แต่งว่าวยักษ์ต่อครับผมแต่งว่าวยักษ์สามเมตรต่อ เกิดอุบัติเหตุกับว่าวนิดนึงครับผมที่ผูกสนูครับหลุด ไม้ผูกสนูข้างหนึ่งหลุดครับหัวแหลมๆของมัน เลยต้องซ่อมนิดนึงครับทำการซ่อมนิดนึง
แต่มันอยู่ว่าหากระตุกให้ตัวมันเด้อ แต่ว่าเราก่อเสียงเนี่ย เขาจะไปว่าไรละ ลูกจีนีนี่ละ
บอกว่าเสี้ยนไหมนี่แลนจนเซ่เหมือนกัน เกือบตกกันแท้วาวลาก ดวงไงครับความแห้ง เอาครับพี่น้องหลังจาก ตัวแรกครับ ว่าวสามเมตรเกิดอุบัติเหตุครับผม หัวหลุดไปนิดนึงครับ พอปุ้ยเลยเอาไปซ่อมครับผม เลยเอาไปซ่อม คือไม่ใช่ว่าวไม่ขึ้นนะครับพี่น้องคือมันขึ้นอยู่ครับผมขึ้นอยู่ตอน สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม ปีกมันหักครับก็เลยมีการดามปีกนิดนึงครับผมมา คิวต่อไปครับไอ้อ้วนนรกครับผมไอ้อ้วนนรกของเซียนไหมนี่แหละมา สายจวด นี่ครับสีสัน ลายสวยงามครับผมลายสวยงาม
แล้วก็โทรศัพท์ นับเส้น จักเส้นแยกออกจากกัน
สิบหก
วันนี้เขาใส่ตัวเจ้าไหน เอามาใส่ฟังนี่
สนูพลาสติกครับนี่ใบสีแดง ใบสีแดง ทำการเปลี่ยนเขาสนูนิดนึงครับพี่น้อง เปลี่ยนเขาสนูนิดนึงแล้วก็รอจวดด้วยกันเลย จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับผม ผูกเขาผูกเขาแล้วก็จัดเลย
ไปไปเลยเอาให้อยู่นะ
ไป บุเราไปหอด คันแท้ที่สามพูนรอป้าเขาบุญ รอต่อเขาป้าต่อเขา เทคเดียวให้มันอยู่เลย
ลุง โอ้ ไป มันคล้องแชมแล้วดวงเนี่ย เสียอย่างเดียวบ่ได้ติดไฟ
พี่นาซื้อไฟมาติดรอบดวงเลยตัวอ้วน
ซื้อมาแล้วอันเดียว อยู่เฟียงเดียว
เอาละครับพี่น้อง อยู่แล้วว้าว
ทางพูดไปทางพูด
จุดแน่นอนจุดแน่นอน ไอ้บักหลาเนี่ยมันผู้แลนครับพูนบักหลาเนี่ย หดกลางให้หน้ากลางทงเรา ว่าวก็อยู่เรียบร้อยแล้วครับสวยงามครับตามท้องเรื่อง
เดี๋ยวนะพูดอีกแล้ว
เก็บผมพี่น้องคลิปนี้อย่าซ้ำนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ ไปเบิ้งวาวหลายตัวอยู่จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน เอาปานนี่กันมันเอาไป อดบ่